สวัสดีครับพบกับ แพ็คใหม่ครับวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์มัน ก็ปกติครับ eFootball วันจันทร์จะมีอัปเดตใหม่ เรามาดู title นี่ครับ นี่เจ้าหนูหัวทอง บุ้ม ตะโค ปีเตอร์เช็ค ปาลินี กับมาเทอุสแล้วก็ปีเตอร์เช็ค นี่ครับมารินี กันเก้าเก้า ใครเข้ามารับชมใหม่ๆครับก็ฝาก กดติดตามผม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีมาเทอุส นี่ ขอบคุณเพื่อนที่มารับชมนะครับ นี่ปีเตอร์เช็ค ใครที่เคยเล่นเปส สองพันยี่สิบเอ็ดภาพเก่า โคตรเหนียวครับปีเตอร์เช็ค ใครมีทองเยอะ ผมว่า น่าสนครับ ดีดีทั้งสามคนเลยครับ บอลนี่มี skill พิเศษด้วย เป็น skill เวลา เรานำเรานำอยู่เพื่อนมันจะเหนียวมากเลยครับ เนี่ย skill ตันเก้าเก้าโอ้โหร้อยกว่าหมดเลยเนี่ย ก็มีน่าจะมีประมาณนี้ อันอื่นก็เหมือนเดิม epic สโค การ์ดไม่มี อันนี้อันนี้คือวิธีเช็ค ดาวว่ามันจะหมดวันไหน ที่เอาดาวแรก แยกตัวไหนดี ผมแลกแมนตัวนี้มาเดี๋ยวแลกแมนซิตี้ นี่เพื่อนผมแลกมา ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อน